สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ค่ายวัวของผมเองนะครับ พอดีได้ตัวเมียมาจากภาคใต้ครับ ตัวนี้เป็นสัตว์นะครับ ร้องเมื่อวานนะครับ ขึ้นทับลูกตัวเองเมื่อวานนะครับ เช้าอีกวันหนึ่งผมเลย
เอง
จัดการผสมเทียมครับ วันนี้เราจะใช้น้ำเชื้อของหูหิ้วนะครับ <coughs> หมอมาแล้ว จัดน้ำเชื้อมาแล้ว
นี่คือยันเลย
นี่พี่อาร์มกำลังแต่งตัวให้ครับ
เอาไปเดี๋ยวไป ยกที
<coughs>
ผมเจอยากพี่โคตรยาวเลย
ตัวนี้มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ พี่นกเขาให้มาครับ
ตรงบ้านตาอะไร
พี่นกลานสกาครับ มาจากลานสกาตัวนี้
ตรงบ้านตาอะไรก็ที่เราไปอ่ะ
ไหนนะ
หลังหลังบ้านตาอะไรนะพี่ยากโคตรยาวอ่ะ
ตรงไหนวะ
เมื่อวานไก่ทอด
ตรงไหน
เมื่อวานก็อีกเยอะ ตรงเนี้ย ตาอยู่ตรงนี้อ่ะ ตาอะไรก็โบม ที่อยู่คอกข้างสะเก็ดอ่ะ
อะไรล่ะ
ฮะ
โน่อะ
ไม่ใช่ หนุ่มใช่หรือใช่จะหนุ่มหรือ
นี่ครับจะผสมกับ
เออแต่ละ
ขาวเพชรฆาตสายฟ้าลีลายุทธครับ หูหิ้วนะครับ <coughs> หมอมาแล้ว
อ้าวนั่นแน่
อ้าว
ได้หมด
เดี๋ยว โอ้โห วันนี้เสกเข้าท้องครับ เสกเด็กเข้าท้องครับวันนี้ โหดิ้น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 
เดี๋ยวจะเป็น รับเองด้วย
โอ้ยหลุดหลุดหลุดพี่อาร์มใช้พวนไม่ดีเหรอพี่อาร์ม พวนดีไหม
ไว้ เอ๊ะเอาผวนเปล่า
ไอ้ยา ลายจัด
มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ที่
เอา เอาช่วยกันเก็บครับ เป็นไปได้ยังไงครับ กระโดดข้ามเลยครับ
ตัวนี้เจ๋ง เจ๋งมากครับตัวนี้ มีตัวเดียวในโลกครับที่เจ๋งอย่างนี้
เอาหัวต่ำเลยใช่ไหมเอาหัวต่ำนะ โอ้โหร้ายจัด
เจ๋งเต้เจ๋งไป เช็ดดู เช็ดดู มีอะไรเจ๋งกว่านี้
เบาเบา อือหือ
อ่า
ได้เลย
อย่าร้ายที่ลูก
ลูกยังไม่ร้ายกันเลย
จริงเปล่า ตัวนี้มีลูกนะครับ ลูกเป็นตัวเมียครับ
นาชัว
อู้
อ่า
ฮะ
ตอนนี้หว่า
มานา
ลัดไป เอาช่วยกันดึงครับ อ๋อหมออาร์มช่วยกันดึงหาง อ๋อมัน หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
โอ้โหมีซองเหมือนกันเนาะ
ไล่จังวะ
นี่มันซองอาบน้ำไม่ใช่ซองผสม
ไม่
อ่าเตะอีก
เชี่ยอะไรที่หาย
น้อย เก่งกว่าเมียพี่อีกนะ ปากมากเลย
ดึงดึงคอยดึงนี่ไว้ตามตามวงนั่นแหละ
น้ำน้ำ
หน้าไม้เอาไม้มาขวางไม้ขวาง มาขวางมันแคบ
เอาดิไม้อะ แก้ปัญหาใหม่ครับ
สูงมันจะได้ไหมเนี่ย
นี่นะแค่นี้แค่นี้
ไม้
อ่าแค่นั้นแหละ
อืม
เออเออ นะยอมนะ
ทำท่ายัง
สอดสอดอันนู้นมายาวเนี่ย
เอาบีบ
เออ
เอาพี่เนตรพี่เนตรช่วยจับหน่อยครับพี่เนตร เออบีบ
ลงไป
บีบไป
เจ้ามันปะ
ขอไว้ก็ได้จับไว้ก็ได้
เปล่า
กันดึง
เอาโอ้โหมันดิ้นจริงเลยว่ะ ไม่ได้ก็อาม เอาไม้บีบเลย
เชือกมัดเชือกมัด มันมันโหนไม่ไหว น้ำมาโหนสองคนเลยงั้นอันนั้นปล่อยมัน เออ เอามาจับน้ำด้วยนะ
อามดึงหาง
อืมเขาแตก เนี่ย
เอาไหม โอ้
โอ้โหกวบกวบกาบไม้หัก
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว เอามือล้วงไปแล้วครับ ระวังแข้งมันนะพี่เพชรแข้งมันนะ
ไม่ถึงครับวอลตรงนั้น
มันถุง
ฮะ ไม่เตะแล้วเหรอยอมแล้ว
ยอมแล้วครับ
ยังเหล็กไม่ได้
ฉีดไปแล้วฉีดแล้วปึ๊ก
เออ
พอดีแล้วมั้งพลังพอดี
พอดีไหม
อาบน้ำเลย
<laughs> เมื่อวานร้องทั้งวันครับ
อืม อาบน้ำให้มันใจเย็นๆเลย
เช้านี้ผสมแล้วอาบน้ำครับผม <coughs> วันนี้ผมผสม หูหิ้วนะครับ
อ๋อ
ขาวเพชรฆาตสายฟ้าลีลายุทธครับหรือว่าหูหิ้วครับ
ไอ้ที่
ยอม น้ำ
โอเคครับ นี่ครับ หูหิ้วครับผมหลอดสีม่วงครับวันนี้ โอเคครับ เสร็จแล้วครับพี่อาร์มก็จะอาบน้ำครับผม ตัวแรกของค่ายนะครับที่ผสมเทียมวันนี้ตัวแรกครับ
มามากันมา
ตัวแรกของค่ายเอาที่นอนเอาหลีกสิครับจะเอาไว้ เอาไว้อาบ จะล้างที่นอนด้วยเปล่า
ลุกลุกลุก
<laughs> นี่ครับ
เนี่ยแก้วอ่ะ
โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับตัวแรกของค่ายใช้น้ำเชื้อของ ขาวงามเพชรฆาตสายฟ้าลีลายุทธนะครับหรือว่าหูหิ้วครับค่าน้ำเชื้อที่เหนือที่ขายกันที่นี่ก็หลอดละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผมมีขายนะครับมีขายนะครับ